10 เวทมนต์ที่พลังโกงที่สุดในเรื่อง Black Clover ในเรื่อง Black Clover เวทมนต์นั้นคือทุกอย่างพลังชื่อเสียงอำนาจ วงตระกูล ก็มาจากเวทมนต์ทั้งหมด แต่ก็จะมีเวทมนต์จำพวกหนึ่งที่พิเศษกว่าเวทมนต์อื่นๆ ที่จะได้เปรียบในการต่อสู้เป็นอย่างมาก จนแทบจะไม่มีเวทมนต์ที่แพ้ทางเลย และถ้าผู้ใช้คนนั้นมีจำนวนมานาในร่างกายที่สูง มีทักษะที่มากพอ ก็จะยิ่งทำให้เวทมนต์เหล่านั้นไร้เทียมทานเลย บางเวทก็อาจจะเหนือสามัญสำนึกของโลกไปแล้วก็ได้ วันนี้เราจะมาจัดอันดับเวทเหล่านี้กันครับ คำเตือน คลิปนี้ไม่ใช่ความคิดส่วนตัวของผม แต่จะเป็นการจัดอันดับจากทางเว็บไซต์ ส่วนใครที่อยากจะอ่านข้อมูลเพิ่มเติมเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์ให้นะครับ งั้นก็ไปรับชมกันเลย อันดับที่ 10 เวทแสง เวทแสงเป็นเวทที่เร็วที่สุดในเรื่อง Black Clover เวทมนต์แสงเนี่ยถูกใช้ครั้งแรกในเรื่องให้พวกเราเห็นโดยลูมิแอร์ผู้นำของกลุ่มพระอาทิตย์เที่ยงคืนอย่างพระที่ริชแล้วก็ราชาของอาณาจักรโคเวอร์ ซึ่ง 3 ใน 4 คนนี้ก็มีกิมัวโคเวอร์ถึง 4 แฉก ซึ่งเวทแสงผู้ใช้จะสามารถสร้างอาวุธได้ตามที่ต้องการ เช่น ดาบและแส้ นอกจากนี้อาวุธที่สร้างขึ้นโดยเวทแสงสามารถถูกใช้ให้เดินทางด้วยความเร็วเดียวกับเวทมนต์แสงอื่นๆ ทำให้มันเป็นหนึ่งในประเภทเวทมนต์ที่แข็งแกร่งที่สุดใน Black Clover อันดับที่ 9 Dream Magic หรือเวทความฝัน Dream Magic เป็นเวทมนต์ที่โดโรธีอันสเวิร์ธหัวหน้าหน่วยนกยุงชมพูใช้ ผู้ใช้เวทมนต์นี้สามารถสร้างสารที่มีลักษณะคล้ายหมอกซึ่งเมื่อใครก็ตามที่สัมผัสหรือโดนก็จะถูกส่งไปยังโลกแห่งความฝัน หรือที่เรียกว่า Glamour World ภายใน Glamour World ผู้ใช้เนี่ยจะเป็นเหมือนพระเจ้าที่สามารถทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเกิดเป็นจริงขึ้นมาได้เพียงแค่เขาจินตนาการเท่านั้น อันดับที่ 8 เวทแรงโน้มถ่วง เวทแรงโน้มถ่วง เป็นเวทมนต์ที่ช้ากว่าเวทอื่นๆ ซึ่งเวทแรงโน้มถ่วงเนี่ยถูกใช้โดยดันเต้หนึ่งในผู้ใช้พลังปีศาจของอาณาจักรสเปซ เวทมนต์นี้ช่วยให้ผู้ที่ใช้สามารถควบคุมแรงโน้มถ่วงได้ตามต้องการ เวทมนต์นี้ทำให้ดันเต้เนี่ยสามารถยกถังของหน่วยกระทิงดำขึ้นไปในอากาศได้อย่างสบายๆเลย ต่อมาดันเต้ก็สามารถเอาชนะหน่วยกระทิงดำทั้งหมดที่อยู่ในพื้นที่เกิดเหตุได้อย่างง่ายดาย ซึ่งพลังอันน่ากลัวของเวทมนต์แรงโน้มถ่วงเนี่ยสามารถเห็นได้จากท่า Presence of Demon King ซึ่งสามารถสร้างแรงกดจากแรงดึงดูดมหาศาลที่ทำให้ผู้คนไม่สามารถเคลื่อนที่ในระยะได้ อันดับที่ 7 เวทมนต์ผนึก เวทมนต์ผนึกถูกใช้โดยผู้ช่วยของจักรพรรดิเวทมนต์คนแรกที่มีชื่อว่าเซเคลสวอโรเทลหรือน้องเนโร่นั่นเอง ผู้ใช้เวทมนต์นี้สามารถเปิดและปิดผนึกวัตถุและเวทมนต์อื่นๆได้ แต่ที่มากไปกว่านั้นเวทมนต์นี้ในอนาคตอาจจะสามารถเปิดหรือปิดผนึกความสามารถหรือขีดจำกัดของตัวละครอื่นได้ มั้ง อันดับที่ 6 เวทเปลี่ยนชะตา แค่ชื่อก็ OP แล้วล่ะครับ ผู้ที่ใช้เนี่ยก็คือวาเนสซ่าแห่งหน่วยกระทิงดำ เวทนี้ผู้ใช้จะสามารถสร้างแมวที่มีความสามารถในการเปลี่ยนชะตากรรมให้กับผู้ใช้ และผู้ที่ตัวเองกำลังดูแลได้ แต่พลังนี้ก็ค่อนข้างที่จะกินมานาอย่างมากเลยนะครับ อันดับที่ 5 เวทความมืด เวทความมืดเป็นประเภทเวทมนต์ที่ไม่เหมือนใครของยามิสุเคฮิโร่หัวหน้าหน่วยกระทิงดำ เวทความมืดเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นขั้วตรงข้ามกับเวทแห่งแสงเลย เพราะเวทความมืดจะทำให้ผู้ใช้เนี่ยสร้างและควบคุมความมืดได้ แต่จะตรงข้ามกับเวทแสง เวทแห่งความมืดนั้นช้ามากและต้องใช้เวลาพอสมควรในการร่ายเวท แต่จุดอ่อนของเวทมนต์นี้ก็ถูกลบด้วยทักษะความแข็งแกร่งของผู้ใช้ ยามิเนี่ยใช้เวทมนต์นี้กับดาบคาตานะ เพื่อเอาชนะขีดจำกัดของเวทมนต์ความมืด และดูดซับเวทมนต์ประเภทอื่นๆ เป็นหนึ่งในสองเวทมนต์ที่ส่งผลกระทบต่อเวทแห่งปีศาจ อันดับที่ 4 เวทมนต์เลือด เวทมนต์เลือดเนี่ยเป็นเวทมนต์ประเภทที่อันตรายมากที่สามารถสร้างและควบคุมเลือดได้ มันถูกใช้โดยราชินีแห่งแม่มด ซึ่งเธอเนี่ยสามารถควบคุมใครก็ได้ที่เธอเคยใช้เวทมนต์ใส่ก่อนหน้านี้ ในตอนช่วงป่าแม่มด เธอเนี่ยสามารถควบคุมร่างกายของแอสตาและ Anti-Magic ของเขาได้ นอกจากนี้ยังมีเวทมนต์อื่นๆที่อันตรายพอๆกันอีก เช่น ลานประหารเลือด ซึ่งจะดักจับทุกคนที่อยู่ในพื้นที่ขึ้นลานประหาร ถึงเราจะไม่ได้เห็นศักยภาพทั้งหมดของเวทมนต์นี้ แต่เวทมนต์แห่งเลือดนั้นเป็นหนึ่งในประเภทเวทมนต์ที่แข็งแกร่งที่สุด โคโตดามะ magic หรือเวทวาจา เป็นเวทมนต์ที่ใช้โดยศัตรูหลักของเอลฟ์อย่างซาเกรสหนึ่งในปีศาจระดับสูง ซึ่งเวทวาจานั้นสามารถสร้างทั้งวัตถุทางกายภาพและเวทมนต์เพียงแค่พูดชื่อของมันออกมา ขีดจำกัดของพลังนี้ไม่มีใครรู้ แต่ซาเกรสใช้เวทมนต์นี้ในการเอาชนะลิชและลูมิแอร์พร้อมๆกับอัศวินเวทมนต์คนอื่นๆด้วยตัวคนเดียวได้ มีเพียงเวทความมืดและ Anti-Magic เท่านั้นที่มีผลต่อเวทมนต์นี้ อันดับที่2 Anti-Magic หรือต่อต้านเวทมนต์ เวทนี้ไม่เพียงแค่ทรงพลังเท่านั้น แต่ยังมีพลังที่โกงอีกด้วย Anti-Magic ก็ตามชื่อมาเลยครับ เวทมนต์นี้สามารถยกเลิกรูปแบบอื่นๆของเวทมนต์ได้ทั้งหมด เวทนี้ถูกใช้โดยพระเอกของเรื่องอย่างแอสตา Anti-Magic เนี่ยเป็นเวทมนต์ของปีศาจที่ครอบครองกิมัวไบรโคเวอร์5แฉกอย่างลิเบ ถ้าสองคนนี้ร่วมมือกันและมีความสามารถที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ในเรื่อง Black Clover ก็คงไม่มีใครชนะพวกเขาได้แล้วล่ะครับ อันดับที่ 1 เวทเวลา เวทเวลาเป็นเวทมนต์ประเภทที่เก่งและแข็งแกร่งที่สุดในเรื่อง Black Clover ปัจจุบันผู้ใช้ก็คือจูเลียส โนวาโคโนหรือจักรพรรดิเวทมนต์นั่นเอง เขาสามารถชะลอเร่งความเร็วและหยุดการไหลเวียนของเวลาได้ เวทมนต์แห่งเวลายังช่วยให้ผู้ใช้เนี่ยสามารถขโมยและจัดเก็บเวลาจากผู้อื่นได้ ซึ่งสามารถนำมาใช้ภายหลังได้ตามที่ผู้ใช้เห็นสมควร ด้วยการใช้หนึ่งในสิ่งประดิษฐ์ของลูมิแอร์และเซเครจูเลียสเนี่ยยังสามารถเก็บช่วงเวลานี้ไว้ในไอเทมเวทมนต์ซึ่งเขาใช้ในการชุบชีวิตของตัวเองในภายหลัง เนื่องจากการจัดการเวลามีประโยชน์และหลากหลายมาก เวทมนต์ประเภทอื่นๆ จึงไม่มีโอกาสที่จะต่อสู้กับผู้ใช้เวทแห่งเวลาในการต่อสู้แบบตัวต่อตัวได้เลย เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ คลิปนี้ก็โอ้โหลิ้นพันบ่อยมากบอกเลย ต้องตัดแล้วตัดอีกนะถึงจะเสร็จเนี่ย <laughs> แต่ก็นั่นแหละฮะเพื่อท่านผู้ชมก็ทำได้ครับทำได้ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ